ย่างเลาะเล่นสวน เบิ่งพญาทนแล้วเฮ็ดหยัง ลมพัดมาแรงแรง เป็นอีหยังเบิ่งเพิ่นไปแล้วเฮ็ดหยัง แล้วซ่อมรถอยู่ แล้วซ่อมรถอยู่อยู่ แล้วซ่อมรถอยู่อยู่ พญาทนแล้วซ่อมรถอยู่อยู่ เป็นจังได ได้ไป
มันโคลงเหรอ
แล้วซ่อมรถเข็น ตาทนซ่อมรถเข็นนะครับผม <laughs> อุปกรณ์เครื่องมือเอา สำนันละ
มันคือลม
ฮะ
มันคือลม มันบ่ถึงตัวมันที บ่ได้ฟังอันนอกไทยบ่ไทยข้างนอก
<laughs> กะซ้ำกันหั่นละ
มันสิหลม
กะซ้ำกันหั่นละพ่อ เออ มันก็ให้โตแน่ล่ะ มันอายุหลายแล้ว มันก็สิหลวมแน่ล่ะ อันนี้ข้างนอกว่าแม่นบ่ อันนี้ข้างนอกว่าแม่นบ่ เออ ก็สิซ้ำนั่นล่ะข้างนอกอะ
เอาซุปลงดู
ไปมา
อ่อนนะต้องขาวๆนะ
อ่ะ ใส่ประกอบให้เพิ่นได้แล้วครับบัดนี้ ไปเฮ็ดเวียกเจ้าของกันบัดทีนี้ อ่ะ ได้รถยูไหมเนี่ย <laughs> เราได้รถยูไหมแล้ว อ่ะ นะครับผม เปลี่ยนลูกปืนนะครับ ลูกปืนแตกสองด้านนะ ตาทนแกก็เนี่ยนะครับผม ได้รถเข็นไหมนะครับผมเนาะ เปลี่ยนลูกปืนให้เพิ่นไหม มือดำเลย เปลี่ยนลูกปืนมือดำ มาเลย เห็นเราจมเห็นเราได้ยินเสียงเราจมเราห่องโอ้ยโอ้ย <laughs> เฮ็ดหยังก็โอ้ยโอ้ย ก็เลยอ่ะมาเบิ่งน้ำเล่ากันนะ เบิ่งน้ำเล่า โอ้ยมึงเอ้ยยังอยู่นะ ได้ยินแต่เสียงเราจม ก็เลยมาเบิ่งซอยเล่านะ เอาเดี๋ยวขอยไปเฮ็ดเวียกเขาเกินมาดิ ครับผม ไปซอยพญาทนใน เฮ็ดอันนั้นแล้วก็เลย มีของเหรียญใหม่มา <laughs> ขอยมีของเหรียญใหม่มาอีกแล้วหาแนวยากอีกแล้ว FC ฮะ หาแนวยากข่อยอีกแล้วนี่ครับผม หาแต่แนว หาแต่แนวเนาะหมูเจ้านี่เนาะ นะครับผม ก็ ขอบคุณ FC นะครับผมที่ สั่งเตียงมาให้เพิ่ม หาเวียกให้ค่อย เพิ่มเติม หาเวียกให้ค่อยเพิ่มเติม ค่อยก็เลยขอบคุณครับผม โอ้โอ้ โอเค ตามนี้ ก็ เฮ็ดเสร็จแล้ว ก็เฮ็ดเสร็จแล้ว เดี๋ยว อันนี้ คอยได้มองนั่งแล้ว คอยได้ที่นั่งแล้ว เพิ่มเติม ได้ไปให้แม่ย่อยมานอนเว้นเล่นแล้ว เดี๋ยว ตัดแต่งอีกจักหน่อยนึงนะครับผม แต่งเดี๋ยวเอา เสื่อน้ำมันมาปู เดี๋ยวเอาเสื่อน้ำมันมาปูไว้ นะครับเสื่อน้ำมันมาปูแล้วก็ เดี๋ยว หาหม่องเฮ็ดโฮม ให้แม่ย่อย เราสิได้มานอนเว้นนอนเหรียญอยู่นี่นะครับผมเนาะ ก็โน่นก็จะเป็นฝั่งครัว family บ้านนาแล้วก็มันจะมีต้น กระถิน ริมรั้วที่อยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะ แล้วก็สระว่ายน้ำตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับผม นั่งเล่น นั่งเล่นนั่งเล่นนั่งเล่น โอเคครับผม เฮ็ดมองนั่งเล่นนั่ง เฮ็ดคอนเทนต์ไปผู้ใดอยากมานอนอยู่ทงไฮ่ทงหน้ากะมาตัวบัดที่นี่ ใครอยากมา คอยกะมีจุดให้พวกเจ้านั่งเล่นนอนเล่น ตามนั้น โอเคครับสวัสดีครับ